ทำไมแกไม่ให้ความรู้สึกฉันเลยอ่ะ ทำไมแกไม่ให้ความรู้สึกฉันเลย
อะไร เจ็บเจ็บ ครับผมครับ ใครนะ ใช่ครับสั่งของอะไรครับจากที่ไหนฮะ อีกห้าทีใช่ไหมโอเคครับผม
เฮ้ย
อะไร
ทำอะไร
ฮะ
สั่งอะไรมาอีก
ไม่ได้สั่งอะไรเลย ฉันไม่ได้สั่งอยู่ดีโอโทรมาบอก
ถอดแว่น
อะไรนักหนา
ถอดแว่นทัดไม่เล่นแกสั่งอะไรมา
เห็นเกงไหนกูไม่ได้ อะไร อะไรอะไรอะไรไม่ได้สั่งอยู่ดีๆ
สั่งอะไรมา
messenger โทรมา บอกมีของมาส่งฉันไม่ได้สั่งอะไรเลยเลขาสั่งอะไรเปล่า
ไม่ได้สั่งอะไรเลยค่ะ
แกสั่งอะไรหรือเปล่า
แกสั่งอะไรมาพี่
ฉันไม่ได้สั่ง
เดี๋ยวฉันจะรอดูของว่าแกสั่งอะไรมาสั่งอะไรไม่บอกฉันนะคะแล้วแกใช้เงินบริษัทหรือเปล่าฉันเช็คก่อน
อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับโอปป้ทัชชี่กำลังจะเปิดคลิปทำสเต็กนะครับอยู่ดีก็มีคนโทรมาบอกนะครับว่าจะเข้ามาส่งของคืออะไรกูไม่ได้สั่งของอะไรเลย ของมาครับทุกคนเฮ้ยอะไรเดี๋ยวฉันไปเองนะ กลับเข้าไปกลับเข้าไป โอ้ยเหยียบตีนกัน
แกสั่งของอะไรมาโอ้ยแกแบบนี้แกไปสั่งเสี่ยวหมี่รุ่นอะไรมาอีก
ฉันไม่รู้ ฮะ ไปรับของ ฮะ มือเป็นใครแล้วพัสดุใครวะเนี่ย ใครส่งมาวะ
ถึงทัชชี่ แกสบายดีนะ หวังว่าแกจะมีความสุขกับเครื่องปรับอากาศอันใหม่ที่ฉันส่งให้ ขอให้แก enjoy นะเว้ย เหมือนตอนที่เราอยู่ด้วยกันไง เออ คิดถึงตลอดนะ แฟนเผลอแล้วเจอกันล่ะ จากแฟนเก่าที่ยังรักแก จุ๊บจุ๊บ
เฮีย จุมม่าถ้าเกิดกลับมาดูคลิปนี้ขอบอกว่ากูไม่มีแฟนใครไม่มีคนเลยไม่มีอะไรไม่มีไม่มีอะไรเลยมีมีแค่จุมม่าคนเดียว หรือว่าของสปอนเซอร์หรือเปล่าหรือลูกค้าส่งมาหรือใคร เอฟ ซี ส่งมาให้หรือเปล่าคืออะไรไม่รู้ไปดูก่อน โหหนักจัดนั่งคนหนักเลย ประตูหน้าบ้านมันดูมีพลังงานอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราเข้าประตูห้องตัวดีกว่า โอเค เร็วเร็วเร็วอะไรอะไรฉันไม่สั่งจริงใครไม่รู้ส่งมาเขาอาจจะแกล้งก็ได้ไปดูก่อน เอสมาสำรวจลูก อยากได้นี่ลูกเจ้าอะเจ้าเจ้าเจ้า
มา ออกมามาดูนี่คืออะไร
เขาส่งเครื่องปรับอากาศให้น่าจะเป็น
ให้
ลูกค้า
ขอให้แกมีความสุข enjoy นะ เหมือนตอนเราอยู่ด้วยกันด้วยกันด้วย
น่าจะหมายถึงสปอนเซอร์เครื่องปรับอากาศที่เคยใช้นอนด้วยกันฉันนอนกับเครื่องปรับอากาศเพราะมันต้องเปิดในห้องนอนตลอดเวลา
ยังคิดถึงตลอดแฟนเผลอแล้วเจอกันนะแฟนเก่าที่ยังรักแก
ฉันไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่แกบอกแกไม่เคยเป็นแฟนเก่า
ฉันไม่มี
แกบอกแกไม่เคยเป็นแฟนเก่า
ฉันไม่เคยโกหกถ้าเกิดฉันโกหกเหงื่อฉันจะออกที่หน้าผาก
แฟนเก่าคนไหนไปทิ้ง
เฮ้ยทิ้งอะไรแกะก่อนสปอนเซอร์ส่งมาแกล้งหรือเปล่า
ไม่ใช่ อ่ะแฟนเก่าที่ยังรักเธออะไรเนี่ยมาดูเลยพาร์ทแฟนเก่าไหนเนี่ย
นี่เขาเขียนอยู่เห็นไหมทุกคนเครื่องปรับอากาศ
แฟนเก่าต้องส่งข้อความกลับมาให้ด้วยมันไม่ make sense ว่ะบี้แกต้องมีอะไรไม่บอกฉันแน่ๆ
เขา ไม่เขาอาจจะเป็นห่วงฉันหรือเปล่าอาจจะดูคลิปฉันแล้วแบบว่าเออ เป็นห่วงใช่ไงก็เลยส่งของกำนันมาให้มั้ง
โอเคแล้วแกก็เลยรับไว้
กูไม่ได้รับกูไปปุ๊บไอ้ messenger มันขับหนีเลย
ไม่แล้วแกก็ยังจะเปิดอีกไม่ใช่ฉันทิ้งเราทิ้งไว้หน้าบ้านเรา
แต่ถ้าเกิดแกเปิดแล้วแกเจอทองคำหนักสิบกรัมอะ
ฉันไม่เอา
สิบกิโลกรัม
มาจากแฟนเก่านะ
แต่ถ้าเกิดทองคำหนักสิบกิโลกรัมแปลว่าแกจะได้เงินทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่มาจากแฟนเก่า
แต่แกจะได้เงิน
แต่มาจากแฟนเก่า
แต่จะหาเงินกับแกคนละครึ่ง
อ๋อแกเห็นแกเงินไม่คุยแล้ว
<laughs> อะไรวะแก แกพวกเฮงโอกา ไอ้เบ้อเอ้ย เอาไปทิ้งไป
ได้งั้นหนูยึด
เฮ้ยเช็คกับเพื่อนก่อนเดี๋ยวว่าใคร แกล้งอะไรผมหรือเปล่า อืมเพื่อนผมน่าจะส่งของมาให้ครับแป้งซีบิงนะฮะเขาบอกว่า thuchy ขอที่อยู่แกหน่อยฉันจะส่งของไปให้แต่เขาถามผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมกราละวันนี้คือวันที่ห้ากุมภาก็น่าจะใช่นะเนี่ยเขาบอกอยู่เนี่ยผมว่าแน่ๆเลยน่าจะเป็นแป้งซีบิงนะครับเขามาส่งของมาให้ผมเพราะฉะนั้นเราจะมาก่อนจะได้เปิดกล่องสักที ไม่อยู่ที่เมื่อไหร่วะเมื่อกี้มันอยู่ข้างนอก
ไม่เห็นได้ยังไงอ่ะ
แป้งส่งของมาเนี่ยมันขอที่อยู่ฉันเนี่ยก็บอกให้ไปแล้วเนี่ยเขาของแป้ง
คนละอันหรือเปล่าอันนี้มันเขียนว่าแฟนเก่าแล้วนะบี้
ก็ไม่แน่ต้องลองเปิดดู ถ้าเป็นของแฟนเก่าทิ้งเลย
จริงเหรอ
เออ
สัญญาเลย
ได้ และแฟนเก่าจะส่งของให้กูวะ หรือของที่เคยใช้กับแฟนเก่า
คือ
ถุง ผ้าโลกร้อนครับมันไม่เคยคืนกูกูเคยให้มึงไปตอนสมัยอยู่มัธยมมึงไม่คืนถุงผ้ากู จ้าจ้า ทุกคนเครื่องปรับอากาศ พร้อมกับ อ่านี่คือฟิลเตอร์กรองอากาศมันเป็นโฟมที่ไว้ใส่กับเครื่องกรองรู้จักไหมเนี่ยรุ่นใหม่ รู้จักปะเนี่ย
มันมีจอยเกมอยู่เนี่ย
มันรีโมทจอยเกมบ้าบออะไรไอ้เหี้ยมันเข้าไปทำไม เห็นป่ะโอ้ โห โอ้ทุกคนว้าว ทุกคนสังเกตดีๆหน้าผมอะดูดูดูแกะไปเหงื่อไหลไปเห็นปะ
ทำไมอ่ะ ตื่นเต้นอะไรหรอ
โอ้
ใครมันจะส่งเครื่องเกมให้มันต้องเป็นแฟนเก่า
เครื่องปรับอากาศก็บอกเครื่องปรับอากาศ
พาร์ทมันเขียนว่า Sony PlayStation
โอ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะหลุดโฟมขาดโฟมขาดชุบชุบ
เอาแล้ว
อะไรเนี่ยมาดูดีมันคือเครื่องปรับอากาศ
อะไรก็ไม่รู้
หลายรอบนะมึง <laughs> มึงจะอยู่ทุกรูเลยยังไงฮะ ว้าว
เฮ้ย
ก็บอกว่าเครื่องปรับอากาศอ่ะดูนี่ไว้นะเดี๋ยวฉันหยิบไอ้ตัวที่เราใช้ อืม เป็นไง
เฮ้ย
ก็บอกว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยดูข้างบนนี่ทุกคนเห็นปะมีช่องอากาศเป็นกริวกริวเลยเห็นปะเนี่ยเป็นเหมือนกันมันเป็นอย่างเงี้ยก็บอกว่าเครื่องปรับอากาศ ไม่เชื่อ
ไอ้ขา ของขวัญ
เฮ้ยอะไรของฉันเนี่ย
หนูเอานะงั้นนะ
เฮ้ยจะมึงนี่มึงนักกันเป็นเดือนเลยนี่รีโมทรีโมทเครื่องปรับอากาศ ว้าวโคตรเท่ทุกคนดูทุกคนดูดิโคตรสวยรีโมทตัวใหม่เขานะ controller controller เขานะครับโอ้โห
ไอ้ขา
คะ
มีเพื่อนคนไหนเคยส่งเกมให้ปะ
ไม่เคยค่ะ
แล้วแฟนเก่าอ่ะ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่นะ โห
ดูเป็น Station ไฟว์นะครับคนดูมันไม่เหมือนเดิมอ่ะทรงมันแบบเห็นปะเป็นเหมือนตึกอ่ะเขาบอกแบบให้วางตั้งอย่างเดียวอ่ะเราจะวางไหนดีวะ
วางหน้าบ้านไงมันมาจากแฟนเก่า
โอ้มาจากแป้ง
มีอะไรยืนยันได้บ้าง
ก็แชทเมื่อกี้ไงก็บอกอยู่ว่าแป้งมันส่งมาให้
แต่รู้ได้ไงว่าเป็นเครื่องนี้อ่ะ
แป้งกับอยู่ที่อยู่ฉันยังไงฉันไม่เคยใช้อยู่นี่ใช้ที่คอนโดฉัน โห อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่คือที่ตั้งใช่ไหมครับ เฮ้ยนี่อ่ะ
เครื่องเท่าไหร่หรอ
นี่ที่ศูนย์โซนี่ขายประมาณ หมื่นหกมั้งหมื่นหกถึงหมื่นแปด ส่วนอันเนี้ยมันคือฐานที่ไว้วางข้างๆไว้เสียบไว้เพื่อที่จะให้แบบว่ามันวางนอนได้อย่างนี้ อ่ะอุปกรณ์ก็คือเขาจะแถมไอ้สายเนี่ยมาให้เรา มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ สายเครื่องนะแล้วก็สายต่อจอยหรือ Type C นั่นเองเขาแถมแผ่นเกม แต่ฉันไม่ได้ซื้อมาเอง นี่แฟนส่งมาให้ โอ้ยดูแม่
Oh shit, I'm on their ass now. Can't get a pass now. I'm a cash cow. I've been killing my lows and living on highs. You see in the skies the proof. You could just see in my eyes that there is no lies. I cannot disguise the truth.
นวัตกรรมใหม่ของโลกเราใบนี้ กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว นั่นก็คือ ห้องน้ำแมวอัจฉริยะ อัจฉริยะ ทุกคนมันโคตรเท่
เฮ้
ภาพมันโคตรสวยวันนี้เราคือแบบมีไฟสีเงี้ยขึ้นมาตลอดเวลาครับแล้วมันจะเป็นไฟสีฟ้าๆเลยนะแบบโอ้โหมันสวยงามมากว้าว
ย
ว้าว สุดยอด ยอดโอ้ยมาแมวสุดยอดว้าวสุดยอดว้าว
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
นั่นนี่กูก็เวอร์ไปตอนนี้ก็ต้องขอทำการขอบพระคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราแป้งซีบิงครับผม
아주 우연히 듣게 된 그 노래 나도 모르게 숨죽여 들었어.
ไม่เชื่อ
ผมบอกนะครับทุกคนหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปผมเชื่อว่าช่องของแป้งซีบิงอ่ะจะมียอด subscribe เพิ่มขึ้นไปถึง สิบสาม ล้าน subscribe
아주 우연히 듣게 된 그 노래.
คอยดูคอยดูผมโปรโมทปุ๊บ สิบสาม ล้าน subscribe
พอโอปาราชีเหรอ ฮะทำไมแกไม่ให้ความรู้สึกฉันเลยอ่ะ ทำไมแกไม่ให้ความรู้สึกฉันเลย
อะไร
แกมีความลับอ่ะทัศ
อะไรวะเนี่ย เซอร์ไพรส์ motherfucker
เซอร์ไพรส์ motherfucker
เดี๋ยวมันไม่ได้เขียนงั้น
เซอร์ไพรส์ <laughs> เฮ้ย จากแป้งซีวิงนะเว้ยแก ฉันแกล้งเล่นเฉยๆ เอาเป็นว่าอย่าตีกับแฟนแล้วกันนะ น้ำหนึ่งขอโทษนะครับ
เขาเขียนว่าอย่าดีกับแฟน ไอ้ก็นี่ไงบอกแล้วว่าเออของแป้ง เอาสองจริงๆอีกทีนึงแล้วกูข่มไปนะอย่าเล่นมุกนี้เยอะกูเจ็บตีน
เอาสุดท้ายเป็นของแป้งเหรอเนี่ย แป้งใจดีจังซื้อเกี๊ยวให้ด้วย
ผมบอกเลย ซื้อแกด้วยเข้าใจว่าแป้งถ้าเข้าใจเราซื้อเกมให้มันอีกกัน
มันแปลกอ่ะ ใครก็จะซื้อเกมให้ มันไม่ได้วันอะไรเลย วันเกิดทัดก็ไม่ใช่อ่ะ
ต้องรู้ก่อนว่าชัดอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดออกแล้วทุกคนมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆแกเคยขอฉันซื้อแล้วฉันไม่ได้ให้ แกก็เลยวางแผนนี้กัน แกเอาเงินไปให้แป้ง ให้แป้งซื้อให้ แล้วก็ส่งมาของขวัญไปให้แกใช่ป่ะทัศน์แกมันแยบยลมากเลยอ่ะ แกคิดแผนร้ายกาจขนาดนี้ได้ไงวะเขาไม่คิดเลยว่าแกจะแผนซ้อนแผนขนาดเนี้ยทำไมแกทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อืม
ทำไมแกไม่พูดกันตรงๆ เขาบอกไงมีอะไรต้องห้ามโกหกกัน
โอ้โห มึงเหยียบตีนกูเนี่ยกูจะให้มึงตรงๆยังไง มาซะจริงๆฉันไม่เอาเงินไปให้
แกไม่ได้เอาเงินไปให้เพื่อที่แกจะซื้อ
โทรถามได้ไหม ทำไมไม่รับ
เขาไม่รับ
มันซื้อให้จริงๆมันก็เขียนอยู่จากแป้งซีบิงเนี่ย
ไม่อยากได้ไม่ใช่หรอ
ก็อยากย้ายแต่จะมาเป็นเครื่องปรับอากาศเฉยๆแต่ไม่มันมีแล้วไงไม่ซื้อแล้วอ่ะ
แต่ฉันไม่ได้ให้แก แกก็เลยเอาเงินไปให้แป้งเพื่อให้แป้งซื้อให้
ฉันไม่ได้เอาเงินไป ก็คือว่าฉันน่ะ แป้งซื้อให้ เป็นของกำนันเนื่องจากว่าฉันน่ะ เอ่อ หรอ
อาร์ตยังไม่พูดความจริงตรงๆด้วยกันอีก งั้นเอาเครื่องนี้ให้เลขาไปดิ
เดี๋ยวเหี้ยอะไรกันมึงเนี่ยเออแป้งซื้อให้จบเดี๋ยวดูเดี๋ยวซีบิงก็มาพิมพ์คอมเมนต์เนี่ยใต้คอมเมนต์เดี๋ยวก็บอกเองแหละ
ฉันจะรอดู
Happy Valentine ทุกคนนะครับไหนๆก็วัน Valentine แล้วเกิดใครมีของจากแฟนเก่าก็แอบแอบแฟนใหม่หน่อย Happy Valentine ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มีความรักขอให้มีความสุขขอให้ สยิววิวกิ้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ผมนี้ก็กดกระดิ่งด้วย
ทำไมเขาของเยอะแปลกๆอะพี่
นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์และอย่าลืมไปกดติดตามซีบิงนะครับผมเชื่อเลยว่าหลังจากลงคลิปนี้ไป สิบสาม ล้าน subscribe ขึ้นไปแน่นอน
ร้ายกาจวางแผนไว้ดีมาก แนบเนียนสุดๆ
ไปแล้วไปเจอกัน
แกก็
ยังยังไงไง ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง